พึงพากันตั้งใจ สำรวมจิตใจของตนให้แน่วแน่ การสำรวมนี่แหละเป็นความดี พระพุทธเจ้าทรง ตรัสว่า จิตตสังวโร ความสำรวมจิต เป็นความดี สัพพัทธสังวโร ความสำรวมทั้งหมด สัพพทุกขาปมุจจติ ยอมจากพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ เพราะพุทธเจ้าทรง แนะนำสั่งสอนให้พุทธบริษัทนั้น รู้จักสำรวมตน ทั้งนี้ก็เพราะเหตุว่า ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแต่ท่องเที่ยวมาในสงสาร ไม่ค่อยมีการสำรวมตน เช่นมีจิตใจมาอยากคิดอย่างไรก็คิดไป อยากคิดโลภก็คิดไป อยากคิดโกรธก็คิดไป อยากคิดหลงก็คิดไป อยากคิดมัวเมาไปอย่างไรก็คิดไป ไม่หาทางแก้ไขตัวเอง ไหลไปตามอำนาจของกิเลส ไอ้คนส่วนมากมักจะเป็นอย่างนี้ ดังนั้นแหละเมื่อพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นในโลกแล้ว พระองค์จึงได้ทรงแนะนำสั่งสอน ให้พุทธบริษัทนั้น รู้จักสำรวมตน ความสำรวมนี้ต้องสำรวมทุกเวลานาที ไม่ใช่มาสำรวมแต่เวลานั่งสมาธิภาวนาเท่านั้น อันนี้เป็นการฝึกโดยเฉพาะอันนี้นะ เมื่อฝึกนั่งสมาธิสำรวมจิตได้ ในขณะนั่งสมาธินี่แล้ว ออกจากสมาธิไปก็สำรวมตนไป ให้เป็นปกติไปอย่างนั้น นั่นจึงเรียกว่าสำรวมตน เพราะว่า ไอ้ความหลงนั่นน่ะ มันคอยที่จะมาครอบงำจิตใจได้อยู่เสมอไป พอเผลอสติเท่านั้นแหละ ความหลงก็เข้ามาแทรกทันที ทำให้คิดไปในทางที่ไม่ถูกต้องแล้ว ผู้หนักไปในทาง ราคะตัณหาเอามันก็วิตกไปในความรักความใคร่ ผู้หนักไปในทาง โทสะพยาบาทมันก็วิตกไปในทางเบียดเบียน บุคคลอื่นและสัตว์อื่น ผู้หนักไปในทางโมหะ ความหลง ก็มักจะปล่อยจิตให้คิดซ่านไปทั่ว ไม่รู้จักยับยั้งจิตตัวเอง ผู้ขาดการสำรวมแล้ว มันก็เป็นอย่างว่านี่แหละ ดังนั้นนะทุกคนเมื่อ ได้ยินได้ฟังอย่างนี้แล้ว ให้พึ่ง ฝึกสำรวม กายวาจาใจสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ให้ความยินดียินร้ายครอบงำได้ในเวลา เห็นรูปด้วยในตาเป็นต้น ต้องฝึกนะเรื่องหมู่นี้นะ ถ้าไม่ฝึกสำรวมแล้วมันแน่นอนแหละ พอตาไปเห็นรูปสวยๆมันก็ รักใคร่ขึ้นมา อยากได้ขึ้นมาทันที อย่างนี้แหละแม้เสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสก็เหมือนกันนะ เมื่อไม่สำรวมจิตแล้ว มันย่อมเกิดความยินดียินร้ายขึ้นมา พอเห็นรูปที่น่าเกลียดมันก็เกลียดชังขึ้นมาทันทีเลย จิตที่ไม่ได้สำรวมเป็นอย่างนั้น พอได้ฟังเสียงที่น่าเกลียดน่าชังก็ เกลียดชังขึ้นมา พอได้ยินเสียงที่น่ารักน่าใคร่มันก็รักก็ใคร่ขึ้นมา ตื่นเต้นต่อเสียงนั้น พอมีกลิ่นหอม โชยมาสัมผัสกับจมูกเข้า ก็ยินดีไปในกลิ่นนั้นแล้ว พอกลิ่นเหม็นกระทบเข้ามาก็ยินร้ายแล้ว พอได้สัมผัสกับของอ่อนนุ่มนวล เข้าไปอย่างนี้ก็ ยินดีแล้ว พอใจแล้ว พอได้ไปสัมผัสกับ ของแข็งของที่ ไม่ สบอารมณ์ ก็ไม่พอใจขึ้นมาแล้ว อันหมู่นี้ เราต้องเอาสติเข้าไปพิจารณากำหนดรู้เท่าไว้ อย่าให้จิตมันหลงยินดียินร้ายไปตาม ทุกอย่างไปเลย สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมขั้นสูงขึ้นไป มันก็ต้องอย่างว่านี้แหละ แต่ผู้ที่ปฏิบัติอยู่ในขั้นกอไก่ขอไข่นี่ ก็ขอให้ยินดีแต่ในสิ่งที่มันไม่เป็นบาปเป็นโทษ เท่านั้น ก็ยังนับว่าไม่ให้โทษอย่างร้ายแรง เพราะว่ารูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสในโลกนี้ สิ่งที่มันให้โทษก็มีอยู่ สิ่งที่ไม่ให้โทษก็มี คือเรียกว่าที่ไม่ผิดศีลนะ ก็มี อย่างนั้นแหละ ไอ้ที่มันผิดศีลไปก็มี นี่ทุกคน มันต้องเทียบกันเอา เมื่อตาเห็นรูปอย่างไรมันผิดศีลน่ะ นั่นแหละ เช่นไปเห็นเมียเขาสวยๆแล้วอยากได้อย่างนี้นะ นั่นแหละ มันผิดศีลแล้ว เช่นไปได้ฟังเสียง ภรรยาเขาขับ ร้อง ตีสีตีเป่าเอ้าเกิดชอบใจขึ้นมาแล้ว มูนี้แหละ สำหรับผู้ครองเรือน มันต้องพิจารณา ให้รู้ เมื่อพิจารณารู้แล้วว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ควรสำรวม อย่างนี้นี่มันก็ต้องสำรวมจิตแหละ ห้ามจิตไว้ไม่ให้มันวิตกไม่ให้มันพอใจไป ในสิ่งที่มา กระทบตาเป็นต้นดังกล่าวมานั้น ถ้าหากว่าบุคคลมาสำรวมใจนี้ได้สักอย่างเดียวเท่านั้นแหละ ก็เท่ากับว่าสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายนี้ได้ไปในตัวเลย เพราะว่ามันมีใจเป็นใหญ่ ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นนะ ถ้าสำรวมใจได้แล้วใจสงบลงได้ จากเรื่องนั้นแล้วก็เป็นนั้นว่าสงบไปหมดเลย แม้ว่าตามันจะได้เห็นรูปสวยหรือรูปขี้ร้ายอะไรก็ตาม แต่จิตมันก็ไม่ยินดียินร้ายไปตาม เพราะว่าห้ามจิตตัวเองได้แล้ว นี่ทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าคฤหัสถ์ไม่ว่านักบวช ให้รู้จักห้ามจิตตัวเองให้ได้ ในขณะที่รู้ว่าถ้าปล่อยจิตนี้คิดไปในเรื่องนี้จะเป็นบาป จะเป็นโทษผิดศีลผิดวินัย อย่างนี้แล้วก็รีบห้ามจิตของตนทันทีเลย มันต้องอย่างนั้นอันผู้ปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่นะ ต้องรู้จักสำรวมตนอย่างนั้น ไอ้คนที่มันทำชั่วได้อยู่ในโลกอันนี้นะ ก็เพราะมันขาดการสำรวมตนนั่นเอง มันไม่รู้จักสำรวมตนไม่รู้จักหักห้ามจิตใจตัวเอง มันจึงถูกกิเลสบาปธรรมมันฉุดคล้าเอาไปเลย ให้บังคับกายวาจาทำชั่วพูดชั่วไป นี่เพราะฉะนั้นจึงว่า วินัยหรือข้อศีลทั้งหลายนั่นนะ เมื่อบุคคลสมาทานมั่นลงไปแล้ว มีสติสัมปชัญญะคอยระมัดระวังไม่ให้ล่วงเกิน เช่นนี้นั่นแหละเรียกว่าเป็นการสำรวมตนเลยทีเดียวสำรวมตนจากบาปโทษต่างๆไม่ให้บาปมันเกิดขึ้นในจิตใจ